โอ้เลขเต่าเลขเต่านั่น
เพิ่มเติมอีก
อ๋อ
เลขสองเก้า
เขียนให้เพิ่นจังซั่นล่ะ
สวัสดีครับเอฟ ซีสวัสดีครับ
แล้วสิว่า ผิดอีก
เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งอยู่ที่บ้านแม่อัมพรครับ
ได้มาจากที่ไหนครับสองเต่านี่เด็กเต่า
เขาไม่แล้วสิบสอง
เห็นแล้วตัวเตา
งวดซ้อนครับเอฟ
โอ้เห็นในโตเต่า
ซี
เห็นในโต๊ะ
เลย
เป็นเลขสูตร
เต่า
มันจะแม่บ่เห็น
คำนวณที่เด็ดครับ
งวดที่ก่อน
โอ
รวย้พันล้านนะครับ
เป็นได้จากเลขเต้า
เอฟ ซีเนาะ
วันนี้ก็ที่เอาเลขเต้าค่ะเอฟซีเด้อ
งวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
ตัวไหน
ได้
เจ็ดครับ
ก็แม่
ได้เท่าไหร่คะ
สองเก้า
เลขสูตรคำนวณปะทะเลขเต่าครับ
สองเก้า เลขเต่าสอง
เลขเต่า สิเป็นตัวไหนครับ
สองเก้าเนาะแม่เนาะงวดที่แล้วสี่หนึ่งบ่แม่
บ่ตีเอาแต่นั่นตีเอาน้ำโตมัน
งวดนี้
อืม
เลย
อืมตีเอาน้ำโตมันเลย
ช่างเลยโลนึงเขาว่าเต้าที่ขาน
ครับเต่าเป็นสี่
แม่ก็ได้สามสิบบาทแต่แม่ก็
ตีเอาสี่หนึ่ง
สวัสดีครับคุณแม่อัมพรสวัสดีครับ
ซ้ำ
งวดนี้
ตั้งน้ำหนักเลยโลหนึ่ง
สองเก้า
แม่
อืมก็เลยตีเป็นสี่หนึ่งก็ได้ตรงตรงๆ แต่ว่า
งวดกัน
ตัวนี้คือก่อนจะปล่อยให้เขาเห็นตัวเลขพวกเขาเห็นสองเก้า
โอ้เลขเต่าสี่หนึ่ง
ครับ
อ่าเห็นตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
สองเก่าเห็นจากตัวเตาเลยบ่แม่อืมเห็นในตัวเตาเลยนะครับเลขสอง
แม่นแม่พวกเขาเห็นน่ะ
เต่าไม่ได้ใส่ครับคุณแม่
เก่า
ปนามาตนา
เก็บได้น้ำทาง
แม่น
งวดก่อนสี่หนึ่งตรงๆเลย งวดที่เห็นสามตัวบ่ครับคุณแม่
นี่เพิ่นเห็นตัวสี่หลังสีเขียนนี่
เลขเต่าค่ะมาแต่หน้าเนาะหวดก่อนเลยสี่หนึ่ง
ตัวไหนครับคุณแม่เห็นตัวไหนครับ
สองเก้าพอนะ
เห็นสองเก้า
งวดนี้เห็นสองเก้าสองเก้า
อืม เห็นสองเก้าเห็นอยู่ในหน้าเอิกมันบ่ครับ
ตอนนี้แต่ใจดากดากมันน่ะเนาะ
ลึกกระดอง โอ้แถวดากเต่า
อืม
แบบเตามันเป็นเตาเถากระดองมันก็ขัวแล้วนะ
แถวดากเต่า
โอ
เต่า
อื
้
เทา
ม
แม่นเตาเถา
ละ
เต่าเทาโอ้ใหญ่ที่สัน
ไล่มันสิชัดเนาะแม่เนาะเพิ่นอายุหลายปีเนาะ
อือแม่
อื
อื
ก็เลยจะชัดเจนนะคะ
ม
ม
ท่านผู้ชมอ่ะ
เลขเต่าครับเลขเต่า
พวกพวกคนมาขอเบิ่งได้เห็นแต่แม่ยังไม่เห็นได้
ครับ ครับ
ว่าค่ะ
แม่ตีแต่ว่า มาจากในโลนึงก็ว่าหนึ่งกับหนึ่งแหละมันทีขากตีสีหนึ่งแม่ก็ถือเลย
โอ้
อืมครับคือ
ไอแม่ตี
โอ
เป๊ะเลย
เต้า
อืม้เต่าตัว
ตีตี
ตีเอา
หนึ่ง
อืม
สี่ขา
สร้างสร้างได้โลหนึ่ง
อืมแม่จะได้ถือสามสิบบาทแล้วหันมันที่พันไป
อืม
อ่าคุณแม่คือมีเส้นให้พี่น้อง
อ๋อ บัดนี้งวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกเนี่ยเห็นอยู่ใน
นี่ล่ะนี่ผู้คนเบิ่งนี่ล่ะ
เห็น
โอ
ที่ว่า
อยู่ใน้ดากเต้าว่าสั่น
อยู่ในดากเต่าค่ะ
สองเก้าตัวเดียว
เขาเห็น
เห็น
ครับ
ค่ะ
อยู่ในดากเต่า
สามตัวบ่เห็นบ่ครับ
บ่แต่ว่าเขาตีก็เลยสิแม่อันเขียนสามตัวเขาก็อันชื่อกันเนาะเห็นปะ
ค่ะของเลขเลข
ก็
อืม
ก็ห้าสองเห็นปะ
แม่เนาะ
เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองเลขของแม่
เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
เขาอยู่ตรงนี้
อืม
นะครับอ่ะ
ค่ะ
แม่
ช่วยเอฟซี
เอาครับโซ่โซ่ก่อนครับ
ไหม เอา
เลข
โซ่ตัวนี้ก็ได้ค่ะ
ตัวนั้นก็ได้ครับแม่
เอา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 ครับครับครับ
คุณแม่โซ่
อ่ะ
เลขคำนวณนี่เข้ามาสิบสองงวดเนาะครับเนาะ
เออเออ
เข้ามาสิบสองงวดงวดนี้งวดที่สิบสามครับ
ค่ะ
เอฟ ซี นี่ ครับคุณแม่อัมพรของเฮาครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ
ค่ะ
เก้าห้าสอง เก้าห้าสองครับแล้วก็หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งครับเลขล่างสองตัวครับสองหางครับห้าเจ็ด
ค่ะ
ห้าเจ็ด เจ็ดห้ากลับกันนำจักหน่อยครับแล้วก็สามห้าห้าสามเลขเต้านี่เป็นสองเก้าครับ
เลขเก้า
แต่อย่าลืมหมุนขึ้นเป็นเลขหกเนาะครับเนาะ
แม่น
การถาตรงๆนี่ก็คือสอง
ค่ะ
เออว่าว่าว่าในเก่าก็เลยหกตัวเดียวกัน
เก้าครับ
ค่ะ
เลยเอา
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปเลยว่ะ
สองเก้าหรือสองหกเนาะค่ะเนาะ
อืม
ครับ
ไอ้ตีแล้วกากลับโลด
อืม
ตีลังกากลับน้ำครับ
ค่ะ
ตีลังกากลับโลดอีแม่ว่า
การพลาดนะแม่
แม่นมันเป็นอีหลีสูตรแม่
ครับ อืม
ค่ะ
มันเป็น
ครับ
อ๋อสูตรนี้มันเป็นเลยบ่แม่
ค่ะ
เออแม่นเป็น
ไปใช้บุรอดเนาะครับคุณแม่
พักตีลังกา
ระหว่างสูตรคำนวณกับเลขเต่านี่ มั่นใจตัวไหนแห้งครับเลขสองหางนี่ครับ
โอ้ยเหล
มันตรงกัน
แล้ว
วงกลม
โอ้โอ้
พอดี
ให้นะค่ะคุณแม่
โอ้ตรงกับตัวนั้น
อืม
วงวงกลมเลขให้นะคะ
นี่โอ้มันตรงกับเลขสามตัว
ให้เน้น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 ๆเลขให้นะคะเนาะ
มันตรงกับเลขสามตัวเอาเน้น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 เอา
เอาปากกาแดง
เอา
ปากกาแดง
เน้นก็เน้น
ปากกาแดงเดี๋ยวครับ
ปากกาแดง
ปากกาแดงมาให้คุณแม่
ปากกาแดงเหรอคะ
กลม
อำพรเนาะเฮาชื่อเสียงโด่งดังตัวคุณแม่อำพรนี่
นะคะปากกาแดงค่ะ
คุณแม่อัมพรนะคะ
เพราะว่าสิบสองงวดซ้อนแล้ว
ค่ะ
เนาะค่ะเนาะโอ
ตอนนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจันทร์อีกครั้งหนึ่งจังหวัดศรีสะเกษครับ
้ สิบสองงวดซ้อนนะคะท่านผู้ชมเก้า
ครับผม
อ๋อ
ห้าสองแล้วก็ห้า
นั่น
อ่า
เจ็ดเลข
ค่ะ
สุดยอดเลยครับ
เต้าวงอยู่บ่แม่
เลขเก้ากับสองเก้า
บายบักขามด้วยบาทนี่
อ๋อ
อ่า
ตัวที่เน้นจะเป็น ห้าเจ็ดเนาะแม่เนาะ
อืม
เน้นห้าเจ็ดกับเก้าห้าสอง
สลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวล่าง
เก้าห้าสอง
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
เลขที่ออก
ครับผมเลขที่ออกครับล่าง
สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด สุดยอด
ค่ะ
เลขสามตัวนะครับเจตังครับวงกลมไว้
เก้าห้าสองค่ะ
เก้าห้าสองครับ
เลขล่างห้าเจ็ดจะเป็นชุดเน้น
ห้าเจ็ด ครับผม
ค่ะ
เนาะแม่เนาะ
แต่ว่าเลขเก้าให้ตีเป็นเลขหกด้วยแม่บอกว่าคิดว่ามันจะตีลังกา
อ่าอย่าลืม
เอาสองหกไว้ด้วย
จ้ะ
เออ
เอาหกห้าสองกันไว้ด้วยนะคะ
อืม ครับอืม
เออนั่นแล้ว
เนาะ
สุดยอด
โต๊ะเต้งนะพูด
ค่ะ
โตเต็งครับผม
กันไว้กันไว้เอาแม่
เดี๋ยวบางเดี๋ยวบางเทื่อที่ได้สามโต๊ะตรงๆแล้วได้สิแม่บอกเลย
แน
จ้า
ครับ
่น
นี่หลี
สาธุแม่
ค่ะ
แม่ตัวหนังสือลงก่อนแม่วางไว้ก่อน
สาธุสาธุเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่ะวางลงครับบาทนี่
ค่ะ
วางลงแล้ว
มีน้ำซ้ำยังฝันดีพร้อมนะแม่เนาะ
อืม
ฝันแนวไหนอีกบาทนี่ครับคุณแม่
ตีเลขของ
นะ
ฝันแนวไหนครับ
ฝัน แม่เพิ่นฝันดีเพิ่นตีเคยได้ตลอดว่าซั่น
บอกอยู่พุ่น แม่ของแม่เอง
บ่ครับ
เนาะ
แม่ของแม่ฝัน
วัดว่าอันนั้นเพิ่นเสียงหาสองได้ลูกลูกลูกกันละเพิ่นว่าเป็นคนเอาของมาให้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
เขาหาซองนี่ไปเสี่ยง
แม่
มีคนเอาของมาให้
อืมว่าว่าพระพัฒน์สีแล้วว่า
อืม
อืม
จังไดก็ได้มันจะสิ
แสดงว่าได้เข้าแหละ
คือหัวสองหนึ่งก็คือกัน
เลขเข่า
ถ้าฝันแบบนี้จังได้ก็ได้เพิ่น
อืม
อืม
ว่า
ค่ะ
บ่พลาดอู้
อืม
บ่
สุด
แล้วมันความ
พลาด
ยอดครับแม่นเจตังครับ
เล่าเนาะ
ค่ะ
แม่
แสดงว่า
บางทีแล้วก็มาเว้าย้ำให้ฟังแล้วเขามาเบิ่งว่า
อืมค่ะหาสองงามเด้วยค่ะหาสอง
อืม
แม่ก็เลยแฮงมั่นใจ
ค่ะ
แม่
เอาจะได้
แล้วก็คิดว่าลูกเก๋แล้วก็คิดเออจะได้มาก็ได้ตัวนี้แล้วแล้วก็เขียนเจียงแล้วเองเลยเนาะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ภาษาเฒ่าแล้วก็บ่ลงเงินเนาะเขียนตัวเลข
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะแม่
อืม
เอาวันนี้ขอให้ เอฟ ซี มีโชคเด้อแม่เด้อ
จ้า แล้วก็เก็บที่กลัวแล้วแม่น่ะ
ค่ะ
ครับ
จ้าแล้วก็พอพ่อพักผ้า
เอาแม่อวยพร เอฟ ซี นะจ๊ะ
จ้าเรารวยเรารวยยังไงเด้อแล้วไปมาเด้อ
สาธุสาธุสาธุครับ
ส
รวยเด้
จ้
าธุ
ค่
า
อ
ะ
สาธุ
ขอบคุณคร
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ับขอบคุณครับ
สาธุ
ขอบคุณคุณแม่อำพร
คุณแม่อำพรครับ
ขอบคุณ
ค่
นี่ครับสมมติ
ค่ะคุณแม่ขอบคุณ
ะ
ว่านะครับขอโทษขออภัย
ค่ะ
ร่ำรวยแต่สุขสามโตโลดสามโตมาได้เข่าดอกเข่าแท้สามโตว่ะนี่
ครับคุณแม่ครับ สามตูครับสามตูครับ นี่ครับ
เอาสามตัวเลยบ่แม่
เออ
เอฟซี
ครับ
แคปหน้าจอไว้เลยครับเนาะ
เขาสองวัดเอาสองโตนึงมาพัดไป
งวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คุณแม่ของคนมีดวงคนมีเซนส์ครับ
กับแม่อัมพรนะครับเนาะฝันดีครับแล้วก็สูตรคำนวณครับนี่
อยู่บ้านไหนก็แม่นี่ แต่ตำบล
เก้าห้าสอง
อำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ วงกลมไว้เลยครับแล้วก็ห้าเจ็ดครับ
อำเภอเมืองจันทร์
หนึ่งสามหนึ่งนี่เป็นตัวรองครับกับสามหาเนาะครับเนาะสองเก้านี่เป็นเลขเตาครับอย่าลืมเลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลขหกนำครับ
ผมเคยได้ยินครับ <laughs> เพิ่งมาครั้งแรกนะครับเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอนะครับ
เอฟซี
แม่
สำหรับคลิปนี้กศิล่า เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีคร
ใช่เหรอับอก
บ เฮงเฮงรวยรวยครับ
ค่ะว่าเป็นยังไง
ครับผม แต่ยันเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี ยันเพิ่งไปใส่ครับ เมื่อนี้บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับ
ไอ้
มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ
อะไรอ่ะอาจารย์
บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ